อย่าเบื่อกันนะคะทุกคน เราเรียก เราก็ว่าเลาะเนาะแต่ต้นเนี่ยมี ต้นสูงใหญ่มากเลย เฮ้ยตั้งแต่มาน้ำมาจริงๆอ่ะจะท่วม น้ำขังเลยนะคะ เตี้ยๆก็ออกลูกแล้ว แต่ก็เหมือนไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะเขาอยู่ใต้ร่มต้นกล้วยเนาะ เดี๋ยวเลาะสวนพาเลาะสวนกล้วยหน่อยนะคะโอ้โห เฉามั่งแล้วน่าจะต้นแบบเนี่ยค่ะ ถ้าต้องโละเขาแล้วปลูกใหม่เพราะ ไอ้รากเขาลอยอย่างเงี้ย ถึงออกลูกมาก็จะไม่ทนเนาะ จะไม่ทนแต่ว่าเนี่ยอันนี้แม่เอาไม้ค้ำอยู่ตั้งแต่ แม่ยังไม่สบายนี่ค้ำอยู่ นะคะหาไม้มาค้ำเลยค่ะงั้นก็ไม่นี่ก็จะล้มเนี่ย ประมาณนี้ โอเคค่ะขอบคุณที่ <coughs> สนับสนุน บอกแล้วว่าเราต้อง เข้ามาหาเลาะสวนข้างหลังจ้า เดี๋ยวเดิน ไปดูทางนู้นด้วยว่ามีไป <laughs> ก็ต้องดูแลกันไปจ้าทุกคน เพราะแม่เลาะไม่ได้ <laughs> อ่ะเลาะไป ช่วยกันไปสนับสนุนกันไปค่ะ นี่ แต่ว่าเครือไม่ค่อยใหญ่นะ ไป <laughs> ก็ต้องดูแลกันไปจ้ะทุกคน อันนี้ก็ปี กำลัง ตกปีค่ะนุ่น นั่นอีกต้นหนึ่งต้องหาไม้มาค้ำเลยค่ะงั้นก็ไม่นี่ก็จะล้มเนี่ย ประมาณนี้ โอเคค่ะขอบคุณที่ <coughs> สนับสนุนพัชรีไปหาเพื่อนช้าเร็วก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้ภาระหน้าที่แบบไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เลยค่ะ <laughs> ดูแลแม่ไม่สบาย เดี๋ยวไปเลาะดูทางอื่นก่อนเดี๋ยวกลับมาตัดนะ <laughs> มะละกอก็ดูดิต้นกันนิดกันตี ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ ถึงออกลูกมาก็จะไม่ทนเนาะ จะไม่ทนแต่ว่าเนี่ยอันนี้แม่เอาไม้ค้ำอยู่ตั้งแต่ แม่ยังไม่สบายนี่ค้ำอยู่ นะคะไป <laughs> ก็ต้องดูแลกันไปจ้ะทุกคน น้ำมาจริงๆอ่ะจะท่วม น้ำขังเลยนะคะ ไม่หลายหวีอ่ะ ต้นนี้ก็คือมันร่มๆด้วยอ่ะ มันอยู่ข้างล่างดินตรงนี้จะแฉะพอหนุนกันและกันนะคะเดี๋ยวไปตัดกล้วยเครือนั้นจ้า ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงก็จะมีอยู่ๆน้ำมูกละ อย่าเบื่อกันนะคะทุกคนเราเรียก เราก็ว่าเลาะเนาะแต่ต้นเนี่ยมี หนุนกันและกันนะคะเดี๋ยวไปตัดกล้วยเครือนั้นจ้า ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงก็จะมีอยู่ๆน้ำมูกแล้วแต่นี่ไงล่ะคะทุกคน ซุปข้าเครือ <laughs> ลูกเต่งๆสวยอยู่นะคะ ช่วยกันไปสนับสนุนกันไปค่ะ นี่ แต่ว่าเครือไม่ค่อยใหญ่นะถึงออกลูกมาก็จะไม่ทนเนาะ จะไม่ทนแต่ว่าเนี่ยอันนี้แม่เอาไม้ค้ำอยู่ตั้งแต่ แม่ยังไม่สบายนี่ค้ำอยู่ นะคะ คืนนี้ตกหัวปีจะสุดแล้ว ในอีกวันสองวัน พจนีไปหาเพื่อนช้าเร็วก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้ภาระหน้าที่แบบไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เลยค่ะ <laughs> ดูแลแม่ไม่สบาย คืนนี้ตกหัวปีจะสุดแล้ว ในอีกวันสองวัน เดี๋ยวไปเลาะดูทางอื่นก่อนเดี๋ยวกลับมาตัดนะ <laughs> มะละกอก็ดูดิต้นกันนิดกันตีด อย่าเบื่อกันนะคะทุกคนเราเรียก เราก็ว่าเลาะเนาะ แต่ต้นเนี่ยมี ไม่หลายหวีอ่ะ ต้นนี้ก็คือมันร่มๆด้วยอ่ะ มันอยู่ข้างล่างดินตรงนี้จะแฉะพอไหน <laughs> ก็ต้องดูแลกันไปจ้ะทุกคน ไม่หลายหวีอ่ะ ต้นนี้ก็คือมันร่มๆด้วยอ่ะ มันอยู่ข้างล่างดินตรงนี้จะแฉะพอ เดี๋ยวไปเลาะดูทางอื่นก่อนเดี๋ยวกลับมาตัดนะ <laughs> มะละกอก็ดูดิต้นกันนิดกันตีหาไม้มาค้ำเลยค่ะงั้นก็ไม่นี่ก็จะล้มเนี่ย ประมาณนี้ โอเคค่ะขอบคุณที่ <coughs> สนับสนุน ไม่หลายหวีอ่ะ ต้นนี้ก็คือมันร่มๆด้วยอ่ะ มันอยู่ข้างล่างดินตรงนี้จะแฉะพอ ช่วยกันไปสนับสนุนกันไปค่ะ นี่ แต่ว่าเครือไม่ค่อยใหญ่อ้าวแต่นี่ไงล่ะคะทุกคน ซุปข้าเครือ <laughs> ลูกเต่งๆสวยอยู่นะคะอ้าวแต่นี่ไงล่ะคะทุกคน ซุปข้าเครือ <laughs> ลูกเต่งๆสวยอยู่นะคะ คืนนี้ตกหัวปีจะสุดแล้ว ในอีกวันสองวัน ไป <laughs> ก็ต้องดูแลกันไปจ้ะทุกคน ไม่หลายหวีอ่ะ ต้นนี้ก็คือมันร่มๆด้วยอ่ะ มันอยู่ข้างล่างดินตรงนี้จะแฉะพอไหน <laughs> ก็ต้องดูแลกันไปจ้ะทุกคนไป <laughs> ก็ต้องดูแลกันไปจ้ะทุกคน อย่าเบื่อกันนะคะทุกคนเราเรียก เราก็ว่าเลาะเนาะแต่ต้นเนี้ยมี เครือนี้อย่างใหญ่ยาวเลยจ้ะ ไหนล่ะ เพราะแม่เลาะไม่ได้ <laughs> อ่ะเลาะไป หาไม้มาค้ำเลยค่ะงั้นก็ไม่นี่ก็จะล้มเนี่ย ประมาณนี้ โอเคค่ะขอบคุณที่ <coughs> สนับสนุน ไม่หลายหวีอ่ะ ต้นนี้ก็คือมันร่มๆด้วยอ่ะ มันอยู่ข้างล่างดินตรงนี้จะแฉะพอ คืนนี้ตกหัวปีจะสุดแล้ว ในวันสองวัน น้ำมาจริงๆอ่ะจะท่วม น้ำขังเลยนะคะ รจนีก็ยังไม่ได้มาเลาะเลยนะคะ เดี๋ยวพาเลาะก่อนก็จะได้ตอบถูก <laughs> จะได้รู้เรื่องว่า มีอะไรบ้าง อันนี้ก็ปี กำลัง ตกปีค่ะนุ่น อันนี้ต้นหนึ่งต้อง อันนี้ก็ปี กำลัง ตกปีค่ะนุ่น อันนี้ต้นหนึ่งต้องหาไม้มาค้ำเลยค่ะงั้นก็ไม่นี่ก็จะล้มเนี่ย ประมาณนี้ โอเคค่ะขอบคุณที่ <coughs> สนับสนุนถึงออกลูกมาก็จะไม่ทนเนาะ จะไม่ทนแต่ว่าเนี่ยอันนี้แม่เอาไม้ค้ำอยู่ตั้งแต่ แม่ยังไม่สบายนี่ค้ำอยู่ นะคะ อันนี้ก็ปี กำลัง ตกปีค่ะนุ่น อันนี้ต้นหนึ่งต้อง ไม่หลายหวีอ่ะ ต้นนี้ก็คือมันร่มๆด้วยอ่ะ มันอยู่ข้างล่างดินตรงนี้จะแฉะพอน้ำมาจริงๆอ่ะจะท่วม น้ำขังเลยนะคะ พจนีไปหาเพื่อนช้าเร็วก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้ภาระหน้าที่แบบไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เลยค่ะ <laughs> ดูแลแม่ไม่สบายเพราะแม่เลาะไม่ได้ <laughs> อ่ะเลาะไป อ้าวแต่นี่ไงล่ะคะทุกคน ซุปข้าเครือ ลูกเต่งๆสวยอยู่นะคะแต่นี่ไงล่ะคะทุกคน ซุปข้าเครือ ลูกเต่งๆสวยอยู่นะคะ เฉามั่งแล้วน่าจะต้นแบบเนี่ยค่ะ ถ้าต้องโละเขาแล้วปลูกใหม่เพราะ ไอ้รากเขาลอยอย่างเงี้ย ต้นสูงใหญ่มากเลย เอ้ยตั้งแต่มา อย่าเบื่อกันนะคะทุกคนเราเรียก เราก็ว่าเลาะเนาะ แต่ต้นเนี่ยมี หาไม้มาค้ำนะคะงั้นก็ไม่นี่ก็จะล้มเนี่ย ประมาณนี้ โอเคค่ะขอบคุณที่ <coughs> สนับสนุนเครือนี้อย่างใหญ่ยาวเลยจ้ะ ไหนล่ะ